ว แม่ละสังลา สิขอเอิ้น แม่ละสังขันสายลำพัน เอ้ยน้อยละนาง นี่ละพ่อแม่เอ้ย พ่อแต่สมควรแล้วเสียงแซวเซอแต่หัวค่ำ เสียงหมอลำปีอ่อละอ่ออ้อมกอมละงม คันเป็นเสียงตุ้มตุ้มแตกแล้วตุ้มไฟตุ้ม เสียงพำพำพุ่มพุ่มคำมาเคยกอง จากเสียงลำเสียงร้องเสียงกองตุ้มแล้วทวน เด็กสมควรกะลาเศร้าเศร้าไว้กับเบิดดัง ฟังเสียงโอกขากตั้งตั้งทานทำครัว ไผเมามัวมาตันลูกให้ตื่นนอนมาแม่ มันก็สวยจนแย่มองไปแก่ฝ่าพวมกัน จักรวาลผู้ภายสายแล้วถึงทะแม่ ลูกหาของเครื่องแก่หนาวสั่นถือแพ้ พากันนั่งไฟฝิงทางมือเย็น